แพท แพทมากินข้าวได้แล้ว ไม่รอแล้วนะ
เนี่ยแกไม่เป็นเหรอ
เป็นไรอ่ะ
ก็แบบ มันขี้ไม่ออกอะทำยังไงก็ไม่ออก
โอ้เรื่องแค่นี้เอง เราก็แค่
แค่อะไรอะ
ให้ Phytovy ระบายเรื่องทุกข์ออก
ฮะ Phytovy
Phytovy ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกลิ่นกีวี ชงง่าย ดื่มอร่อย อุดมไปด้วยไคโตซาน ไซเลียมฮัสก์ และแอลฟาฟา ให้ผลลัพธ์ที่ดีต่อระบบขับถ่าย